นอกจากนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ยังได้มีการแถลงผลปฏิบัติการปิด 5 คดีสำคัญในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 7 นะครับรวมทั้งคดียาเสพติดมูลค่าหลายสิบล้านบาทโดยสามารถยึดยาบ้าได้กว่า 4 ล้านเม็ดเลยทีเดียวครับ ไปดูคดีที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นนะครับในท้องที่ตำรวจภูธรภาค 7 กันหน่อยนะครับที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมท่านพลตำรวจโทพิสิทธิ์ตันประเสริฐผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 มาพร้อมด้วยนางสาวอโรชานันทมนตรีซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมครับร่วมกันแถลงข่าวผลปฏิบัติการปิดคดีสำคัญ 5 คดีซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะยกคดีที่น่าสนใจบางส่วนมานำเสนอนี่นะครับโดยเฉพาะการจับกุมผู้ต้องหาพร้อมด้วยของกลางยาเสพติดประเภทหนึ่งนั่นก็คือยาบ้ากว่า4 ล้าน 1 แสนเม็ดที่เห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับรวมมูลค่าหลายสิบล้านบาทเลยทีเดียวนั่นเองครับ พลตำรวจโทพิสิทธิ์ท่านเปิดเผยนะครับว่าการดำเนินการในครั้งนี้เป็นผลจากการบูรณาการร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาค 7 พร้อมด้วยฝ่ายปกครองทหารและหน่วยงานความมั่นคงแน่นอนนะครับก็เป็นในพื้นที่จังหวัดนครปฐมแต่ละหน่วยงานเราก็ต้องให้เครดิตด้วยนะครับที่ลงพื้นที่ไปร่วมจับกลุ่มนั่นเองครับโดยมุ่งเน้นสกัดกั้นอาชญากรรมและยาเสพติดในพื้นที่ภาคกลางรวมถึงเพิ่มความเข้มข้นในการป้องกันเหตุอุกฉกรรจ์ที่เกิดซ้ำในช่วงที่ผ่านมาอีกด้วยนั่นเองครับ
อืม
โดยเราเนี่ยได้มีการยก2คดีตัวอย่างนะครับ1คดีใหญ่ที่สุดนั่นก็คือเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมนายประภากรชินอักษรหรือยุ่งอายุ 42 ปีพร้อมด้วยของกลางยาบ้าประมาณ4 ล้าน 1 แสนเม็ดดังกล่าวนอกจากนี้ก็ยังมีเคตามีน 3 ถุงน้ำหนักรวม 3.15 กรัมพร้อมด้วยยานพาหนะอีก 3 คันนะครับรวมถึงโทรศัพท์มือถือ 2 เครื่องโดยผู้ต้องหาเนี่ยถูกจับกุมได้ที่บริเวณริมถนนเพชรเกษมที่4แยกปากท่อหมู่ที่ 4 ตำบลดอนทรายอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับช่วงเวลาประมาณตี 3ของวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมานั่นเองครับ สำหรับคดีนี้นะครับในการสืบสวนเนี่ยพบว่าตัวของนายประภากรหรือว่านายยุ่งเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่จังหวัดราชบุรีซึ่งเจ้าหน้าที่ติดตามพฤติกรรมมาอย่างต่อเนื่องกว่า 4 เดือนก่อนที่จะสกัดจับได้พร้อมด้วยของกลางจำนวนมหาศาลซึ่งก็คาดว่าน่าจะถูกลำเลียงกระจายต่อในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนั่นเองครับเนี่ยฮะชื่อของเขาชื่อเล่นก็คือยุ่งยุ่งสมชื่อจริงๆนะครับก็คือเข้ามาพัวพันนะครับกับขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่โดยเฉพาะยาบ้ากว่า
อืม
4 ล้านเม็ดในครั้งนี้นั่นเองครับ ส่วนคดีใหญ่คดีที่2นะครับนั่นก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมนายอาภากรเจริญลาภหรือรักนะครับซึ่งเป็นมือปืนรับจ้างและอีกคนหนึ่งก็คือนายวรวิทย์เบญพาดหรือว่าบอยคนนี้เป็นผู้จ้างวานนะครับโดยทั้งคู่เนี่ยรับงานลอบยิงเพื่อที่จะชำระหนี้สินมูลค่ากว่า130ล้านบาทอย่างที่บอกเลยนะครับเป็นคดีฆ่าล้างหนี้100ล้านบาทแม้ว่าในขณะนี้นะครับจะยังไม่มีการเปิดเผยชื่อผู้บงการแต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีข้อมูลเชื่อมโยงและก็อยู่ระหว่างขยายผลเพื่อติดตามผู้สั่งการรายใหญ่นี่นะครับคือต้องสาวไปให้ถึงคนบงการผู้สั่งการรายใหญ่ว่าเป็นใครโดยคดีดังกล่าวอยู่ในขั้นตอนการฝากขังและสอบสวนเพิ่มเติมต่อไปซึ่งมาถึงตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่เขามีชื่ออยู่ในมือเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่เปิดเผยชื่อผู้บงการนั่นเองครับ
อืม ครับ คือในเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมผมเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะที่เรา รายงานข่าวกันไปในช่วงเที่ยงเนี่ยตอนแรกเนี่ยในบอยไปจ้างวานนายคนหนึ่งก่อนที่เป็นผู้บงการใหญ่คือให้เงินไปจ้างวานฆ่าใน2ล้าน
อืม ครับ
และไอ้นายเอคนเนี้ยที่เป็นได้รับเงิน2ล้านบาทเนี่ยแบ่งครึ่งหนึ่งครับเอาล้านหนึ่งเนี่ยไปจ้างในรัฐหรือว่าในอาภากรอีกทีหนึ่ง
อื ม ครับ
ให้ไปฆ่าเสียคนนั้นแหละคุณผู้ชมครับที่เสียชีวิตไปก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้คนที่ยังลอยนวลอยู่นั่นคือมือปืนรับจ้างคนแรก
ครับ
ในนี้น่าสนใจมากโอ้โหเหมือนรับเงินมาสบายฟรีๆเลย
ใช่ไหมครับ ก็คือครึ่งหนึ่งหรือประมาณ1ล้านบาทนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมือปืนรับจ้างหรือว่าผู้สั่งการรายใหญ่ก็เชื่อว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจน่าจะมีการขยายผลจับกลุ่มตัวมาให้ได้แล้วก็นำตัวมาดำเนินคดีต่อไปนั่นเองครับ
อืม ถูกต้อง อืม ครับ